<laughs> ยิ่งกว่าหมาน้อยเกิดขี้ตมทีนี้ แต่ละคนสภาพนะครับสะบักสะบอมออกมาทีนี้ เห็นไหมครับ คือซัวตายแต่คือปึกแต่คือบ่เบิ่งเอาถ้ากลางบ้านมันคือหนีออกจากมันซะมันดีจริงเอากูถามมันซะก่อนเอา
เอาก็มันบอกว่าถ้ากลางบ้านอัน ถ้ากลางบ้านอันอิสามัน
บ่ถ้ากลางบ้านอิสามึงก็สิอิสามึงเฮ็ดหยัง
หมดบ้านน่ะอิสามัน
โอ้ยก็สิอิสามึงเรื่องใด ฮะ ถ้าไม่กลัวส้นตีนเขา ปากก็ไม่อยู่ซื่อๆทีนี้ ว่าจะไปอิจฉามึงเรื่องอะไรเอา อิจฉามึงแล้วมันได้อะไร อิจฉามึงเรื่องอะไร อิจฉาว่ามึงผู้เสียเส้นนี่นะ
อิจฉาได้หั่นได้นี่ ได้เฮือนกะสองหลัง รถกะสี่ประตูเนาะ
สิบ่สี่ประตูจั่งใด สิบ่สองหลังจั่งใด บัดนี้ไปตั๋วเขา ไปต้มเขาบัดนี้ ไปหลอกเขาจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ เจ้าเดียวเป็นล้าน เอ้า มันสิบ่ได้ยังไง คือบ่ขายของนะ เอ้า เซาเฮ็ดหยัง สิเอาเงินใส่ลูกไปหาโรงเรียนบัดนี้ เอ้า สิเอาเงินน่ะไปเติมน้ำมูกน้ำมันบัดนี้
สิเซาแล้วการเกษตรนั่นน่ะ สิมาเฮ็ดแม่ค้านี่ คือเซาแล้วแม่ค้า
โอ้ย นี่นะคะ
นี่แหละก็เหยียบขี้ไก่ไม่โฟ
จะไม่ทำนะคะ การเกษตรค่ะ จะไม่จับจอบจับเสียมอีกต่อไปแล้วค่ะนะ จะแต่งตัวสวยๆ ค่ะ นี่นะคะ ถ้าให้หนุ่มคูโบต้านะคะ ให้เราเข้าร้านเสริมสวยทุกวันทุกวันค่ะนะ ให้เราป๊อกแรกทุกวันเล่นไฮโลเนี่ย โอ้ย อยู่ได้ค่ะ มึงอยากเซิง มึงเซิงลงไป กูมีหน้าที่ตีให้มึงเซิงอย่างเดียว
ตี
เอ้ย ครับนะ ขอแค่นี้แหละ อันนี้อะไรคะ ให้เราจับจอบจับเสียมหน้าแร่หน้าดำค่ะ หน้าดำปี้ๆ เลย โบย ถ้าให้เราทำแบบนี้ โอ้ย รักตายเลยค่ะ ใครจะไปเลิกแบบนี้นะ พี่น้อง FC โอ้ ตายเลยครับ <laughs> นายพจน์ไปเล่นไฮโลอะนะครับ พี่น้อง FC ครับ เข้าร้านเสริมสวย ไปเฮ็ดนมตบนมดึงหน้าไป
ตบนมดึงหน้า
ตบนมดึงหน้า ทำหน่อ
กูจะถางให้มึง ถางให้มึงเซิงทุกวัน
กูจะถางให้มึงเซิง กูไม่ได้ปฏิเสธ มึงเซิงเซิงลงไป นะ กูยังมึงเมี้ยนเหมาทั้งคืนเลยนะ นะ ถ้ามึงไม่ให้กูจับจอบจับเสียมนี่นะ ไม่เหมือนพี่เป็ดของกูนะ ถ้ากูได้พี่เป็ดกูก็ตั้ง กูว่าจะทำโกดังหน้าบ้านเลย กูมาตั้งปูนปงปูนปั้นขาย กูว่ากูได้แน่นอนแบบนี้นะ นะ นี่ FC กูก็มีนี่ กูจะขายของออนไลน์ด้วย ส่งอย่างเดียว มันก็วางแผนกันไว้แล้วครับพี่น้อง FC โอ้ ตายแล้วชีวิตทีนี้
<laughs>
<laughs> เออ นั่นไง แล้วทีนี้เหยียบขี้ไก่บ่ฝ่อได้บัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย เออ เหยียบขี้ไก่บ่ฝ่อบัดนี้ เอ้า ขายของก็บ่ได้ขาย แล้วสิหาเงินทางใดมากินบัดนี้ เอ้า เออ ก็สิมีแล้วครับ มีเงินถุงเงินถังมาแล้ว มันมีรองท้องมาแล้ว เงินนั่นน่ะ เงินบริจาคจะว่ามันน้อยติ ถ้าคนเราบริสุทธิ์ใจมันออกมาเว้าแล้วครับ เรื่องเงินบริจาค แม่นอกใส่เพิ่นออกมาเว้าได้ บัดนี้มาเถียงแทนลูก กูบ่อยากฟังมึง อีห่ามึง
ถ้ามีการตรวจสอบภาษีนะคะ
กูอยากฟังเจ้าตัวมัน
ลูกฉันผ่านฉลุย เพิ่นว่า
โอ้ย สิไปผ่าน
ลองเบิ่ง
เอาแต่แม่ ก็ที่นี่
การผ่านก็ผ่าน ก็ถือว่าผ่าน ก็ถือว่าได้เป็นการตรวจสอบ ได้เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะ
แม่น
แต่ถ้าบ่ผ่านเด้ มันสิเว้าแบบใด
มันจะเป็นการฟอกขาวให้ตัวเองได้บาด เอาละแม่
ถ้าไม่ผ่านก็สิว่าเขากลั่นแกล้งอีก
เออ ก็จะหาว่านี่นะคะ นี่นะคะ หนูโดนกลั่นแกล้งค่ะ โดนตรวจสอบ
คนเปิดรับบริจาคเยอะแยะ ทำไมจะต้องมาลงที่ลูกกูตลอด
น้อย มึงก็บริจาคโพดเนาะ บริจาคมันรวยผิดปกติเด้บัดนี้
ใช่
เอาไปทำถูกวัตถุประสงค์ไหมนี่
มีตุนไว้แล้ว เงินน่ะ มันไม่ได้เดือดร้อนหรอก ตอนนี้มันก็เห็นไหม
มันบ่ได้เดือดร้อนเลย ชีวิตใช้ชีวิตทั้งชีวิตนี่ มีกินมีใช้อยู่แล้ว
แต่ว่ามันน้อยบ่
แต่ว่ามันน้อยติครับเงิน เอ้า ถ้าคนเรามีความบริสุทธิ์ใจนี่
เงินก้อนนี้เชื่อไหมว่าอดีตสามีไม่รู้เห็น
บ่ฮู้จักเลย
ไม่รู้เห็นด้วย
แต่มันยังบ่ฮู้จัก มันปึก
มัน เออ
จะเป็นหยังบ่ฮู้จัก มันปึก โอ้ย
ธุรกรรมต่างๆ ก็ต้องให้เมียเนาะทำเนาะ มันบ่รู้ละ บ่รู้หยังแล้ว
อันหยังยาหยังเมียเฮ็ดเบิดบัดนี้ โอ้ย เฒ่าเอ้ย เงินนั่น เฮาเปิดรับบริจาคเหลือ 50,000 เด้อเฒ่าเด้อ เฮาไปซื้อนั่นซื้อนี่เด้บัดนี้ เออ บัดนี้เว้าจังซั่นมันก็จกๆ อยู่แล้วบัดนี้ บ่ได้มาตอบโต้
เอาบ่ เออ ก็ส่ำนั้นก็ส่ำนั้นแล้วเว้ยเนี่ย เฮ็ดจั่งใดซะ
ส่ำนั้นก็ส่ำนั้นแหละเฒ่าเอ้ย เพิ่นน่ะ
ซอบ่ได้เด้
ข้อยก็ไปปัวหอข้อยนี่ก็ โอ้ย เฮ็ดเพื่อเจ้าสุดๆ เลยนี่ ถ้ามันสุขภาพแข็งแรง
ปัวหอ
เออ ถ้ามันสุขภาพแข็งแรงมันก็มีดีต่อเจ้าได้เพิ่นว่า มันสุขภาพบ่แข็งแรงหอยเพิ่นน่ะ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซี หอยแต่มันสุขภาพแข็งแรงมันสิเปิดปาก อันนี้เปิดปากมันปิด
อันแล้วมันขี่มาเฮ็ดหยังว่ามอเตอร์ไซค์นั่นนะ
เออ อันนี้มันมาอยู่ เอามอเตอร์ไซค์เท่านั้นดิ
ไม่ ก็เอารถไป เอาถังน้ำมันลงนี่ เอารถไปคืน แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเหมือนเดิมไง อันนี้มันเอารถกระบะมาไง
เออ มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้องเอฟซีนะ
จังใดวะ เบิ่ง ไปจัดการ
นะครับพี่น้องเอฟซีนะ
อย่าลืมอันนี้ด้วยนะ
เออ
อย่าลืมอันนี้ด้วยนะ
มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้องเอฟซีทุกคนก็ตา
อันนี้มันได้ มันได้ห้าแล้ว
นะ ทุกคนก็ตาสว่าง หน่อดำเนอะ บ่ดำจังไดครับพี่น้องเอฟซี เออ <coughs> จะไม่ดำได้ยังไงนะครับพี่น้องเอฟซีนะ มันเป็นแบบนั้น โอ้ย ตายแล้วชีวิตทีนี้นะครับนะ มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้องเอฟซี เอ้า อันนี้ก็เวรกรรมพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ หนีด้วงพ่อแม่งไป <laughs> คิดว่ามันจะดีกว่าเก่า คิดว่ามันจะดีกว่าผัวเก่า โอ้ย อันนี้ละบาปกรรมเวรเด้นี่ บาปผัวเด้นี่ บาปผัวเก่าเด้นี่ มันจะทำทุกวิธีทาง ทำยังไงก็ได้นะครับ หาทางที่จะเลิกกับผัวเก่า เพื่อจะได้ผัวใหม่ อยากลองของใหม่ <laughs> มันอยากลองของใหม่ อยากบัดของใหม่แล้วบัดนี้ นะครับ พี่น้องเอฟซี อยากลองของใหม่ทีนี้ เห็นไหมนะครับ อยากลองของใหม่ทีนี้ บาปผัวได้บัดนี้ เงินที่ได้มาได้มานั่นน่ะ ผลสุดท้ายจะไม่เหลืออะไรเลยนะนี่ ตอนนี้ก็คิดหนักแล้วครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วครับ ตอนนี้ได้ยินข่าวว่านะ ถ้ากินไม่ได้นอนไม่หลับ โอ้ย ก็ป่วยพันป่วยพันโซแล้วครับ ป่วยแล้วครับ ทีนี้ไม่สบาย คิดหนัก เอฟซีเขาตาสว่างแล้ว เขาตีแผ่ความจริง เขาแฉหมดแล้วว่าพฤติกรรมเป็นยังไง มึงไปหลอกล่อเอาเงินเขาแบบไหนนะ ไม่งั้นมันไม่ขอเลิก โอ้ย จะไม่ขอเลิกได้ยังไง ก็ต้องขอแหละเนาะ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากอัปเดตชีวิต อยากอัปเดตหีตัวเองขึ้นทีนี้ ใช่ไหมล่ะ หีจะโกอินเตอร์ทีนี้ โอ้ย ตายแล้วชีวิต เป็นยังไงล่ะทีนี้ ตาสว่างหรือยัง หืม ตาสว่างหรือยัง กดไลค์ด้วย ดันๆ 500 ไลค์นะ